คุณจะเชื่อไหมครับว่า ผักเพื่อสุขภาพที่คุณเชื่อมั่นมาตลอด จริง ๆ แล้วกำลังเร่งกระบวนการเสื่อมของระบบภูมิคุ้มกัน สมอง และแม้กระทั่งขาของคุณอย่างเงียบๆ นี่ไม่ใช่เรื่องที่พูดเกินจริง เพื่อให้ตื่นตระหนก แต่เป็นสถานการณ์ที่ผู้สูงวัยจำนวนมากกำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบัน สิ่งที่น่าเศร้าที่สุดคือ คนส่วนใหญ่ไม่เคยตระหนักเลยว่าต้นตอของปัญหาอาจซ่อนอยู่ในจานอาหารของตัวเอง ในวิดีโอวันนี้ผมจะมาแบ่งปันข้อเท็จจริงที่น่าทึ่ง ซึ่งอาจจะเปลี่ยนความเข้าใจของคุณเกี่ยวกับโภชนาการแบบดั้งเดิมไปโดยสิ้นเชิง พวกเราส่วนใหญ่ถูกสอนมาตั้งแต่เด็กว่าผักดีต่อสุขภาพเสมอ แต่แนวคิดนี้อาจจะถูกต้องสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อคุณยังอยู่ในวัยหนุ่มสาวที่ร่างกายทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเท่านั้น เมื่อเราอายุเกิน 60 ปีขึ้นไป สภาพร่างกายของเราจะเริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ละเอียดอ่อนแต่ลึกซึ้ง การไหลเวียนโลหิตจะช้าลงตามธรรมชาติ ปฏิกิริยาการอักเสบระดับต่ำภายในร่างกายเริ่มเพิ่มสูงขึ้น ขณะเดียวกัน ความสามารถในการดูดซึมสารอาหารของเราก็ลดลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในสถานการณ์เช่นนี้ ผักบางชนิดที่เราคุ้นเคยอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพของเรา ในรูปแบบที่ซ่อนเร้น และมีโทษมากกว่าประโยชน์อย่างไม่น่าเชื่อ ผักบางชนิดอาจทำให้น้ำตาลในเลือดของคุณผันผวนเหมือนนั่งรถไฟเหาะ บางชนิดอาจไปกระตุ้นเยื่อบุกระเพาะอาหารที่บอบบางลงทุกวัน และที่ร้ายกว่านั้น บางชนิดอาจทำลายหลอดเลือดฝอยที่บอบบาง และสำคัญที่สุดในสมองและขาของเราโดยตรง เมื่อเวลาผ่านไป การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดจากอาหารเหล่านี้จะค่อยๆ สะสม ส่งผลให้การไหลเวียนโลหิตไม่ดี ความคิดไม่ปลอดโปร่ง การทรงตัวแย่ลง และท้ายที่สุด คือเพิ่มความเสี่ยงต่อการกล้มอย่างมีนัยสำคัญ จากผลการศึกษาชิ้นหนึ่ง ในวารสารการแพทย์ผู้สูงอายุชี้ให้เห็นว่า การบริโภคผักบางชนิดเป็นประจำในระยะยาวมีส่วนเร่งให้ความจำและความสามารถในการเคลื่อนไหวเสื่อมถอยลงจริง และอาหารเหล่านี้ก็ไม่ใช่ของหายากแต่อย่างใด เป็นไปได้มากกว่าผักเหล่านี้กำลังนอนนิ่ง ๆ อยู่ในครัวของคุณในขณะนี้ อย่างไรก็ตาม โปรดวางใจได้ครับ วันนี้ผมไม่ได้จะมาทำให้คุณหวาดกลัวผัก ตรงกันข้าม เป้าหมายของผมคือการมอบชุดข้อมูลที่ชัดเจน ซึ่งเป็นทางออกที่อิงตามหลักวิทยาศาสตร์ให้แก่คุณ เพราะมีผักบางชนิดที่คุณควรเริ่มทานให้มากขึ้นเป็น2เท่า ในขณะที่ผักอีกบางชนิด เราอาจจะต้องเรียนรู้ที่จะหลีกเลี่ยงอย่างชาญฉลาด เราจะมาเจาะลึกถึงผัก 3 ชนิดที่คุณควรหลีกเลี่ยง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณให้ความสำคัญกับความเป็นอิสระ ความสามารถทางสมอง และการทำงานของขาในช่วงบั้นปลายชีวิต ขณะเดียวกัน เราก็จะแนะนำสุดยอดผักอีก 3 ชนิดที่คุณควรบริโภคให้มากขึ้น ผักเหล่านี้จะช่วยรักษาความสามารถในการเคลื่อนไหวในแต่ละวันของคุณ และบำรุงรักษาระบบไหลเวียนโลหิต และการทำงานของระบบประสาท นี่ไม่ใช่วิธีการอดอาหารที่เข้มงวดตามกระแสนิยมแต่อย่างใด แต่เป็นการใช้หลักฐานทางวิทยาศาสตร์เพื่อช่วยให้คุณตัดสินใจ เลือกรับประทานอาหารได้อย่างชาญฉลาดขึ้น เพื่อฟื้นคืนความกระฉับกระเฉงที่หายไป ความคิดที่แจ่มใส และความมั่นใจในการใช้ชีวิตกลับคืนมา ผมในฐานะนายแพทย์ธนวัฒน์ ทันเจริญ ได้พบเห็นกรณีศึกษาที่คล้ายคลึงกันนี้มานับไม่ถ้วน และทราบดีถึงพลังของการเปลี่ยนแปลง ก่อนที่เราจะเริ่มกัน หากคุณมีคำถามใด ๆ สามารถพิมพ์ไว้ในช่องความคิดเห็นได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดปุ่มติดตามและเปิดการแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพล่าสุดจากช่อง เคล็ดลับอายุยืนของเรา หากคุณรู้สึกว่าหัวข้อที่เรากำลังจะพูดคุยกันนี้ตรงกับสิ่งที่คุณกำลังประสบอยู่ โปรดพิมพ์ 1 ในช่องความคิดเห็น แต่หากไม่ตรง ให้พิมพ์เลขอื่น ผู้สูงวัยจำนวนมากที่ปฏิบัติตามคำแนะนำด้านอาหารอย่างเคร่งครัด แต่ยังคงรู้สึกอ่อนเพลีย วิงเวียน หรือขี้หลงขี้ลืม นั่นอาจไม่ใช่เพราะขาดสารอาหารอะไรไป แต่บ่อยครั้งเป็นเพราะพวกเขาไม่รู้ว่ามีบางสิ่งที่ควรจะต้องหยุดบริโภคต่างหาก ตอนนี้เรามาเริ่มต้นการเดินทางเพื่อค้นพบความจริงนี้ไปพร้อมกันเลยครับ ผักชนิดที่หนึ่งที่ควรหลีกเลี่ยง มันฝรั่งขาว ยาปลอบใจที่มีดัชนีน้ำตาลสูง เราจะเริ่มต้นกันที่ผักชนิดหนึ่งที่พบได้บ่อยที่สุด และอาจทำให้เข้าใจผิดได้มาก ที่สุดบนโต๊ะอาหารของผู้สูงวัย นั่นก็คือมันฝรั่งขาว มันฝรั่งขาวเป็นอาหารปลอบใจ Comfort Food ที่ได้รับความนิยม และทำให้รู้สึกอุ่นใจมากที่สุดในจานอาหารของใครหลายคน ไม่ว่าจะเป็นมันฝรั่งอบชิ้นสามเหลี่ยมสีทองกรอบอร่อย เฟรนช์ฟรายหอมกรุ่น หรือมันบดเนื้อเนียนนุ่ม ล้วนเป็นรสชาติที่อบอุ่นและคุ้นเคยที่สุดในความทรงจำของผู้คนมากมาย และมักจะปรากฏอยู่ในทุกงานสังสรรค์ของครอบครัว อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป ผักที่เป็นอาหารหลัก และมีแป้งสูงชนิดนี้อาจกำลังทำลายสุขภาพของคุณโดยไม่รู้ตัว ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะมันฝรั่งขาวมีค่าดัชนีน้ำตาล glycemic index หรือ GI ที่สูงมาก ซึ่งหมายความว่าคาร์โบไฮเดรตในมันฝรั่งจะถูกย่อยสลาย และเปลี่ยนเป็นน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดของคุณอย่างรวดเร็วมาก ซึ่งจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นทันที และตามมาด้วยการหลั่งอินซูลินออกมามากเกินไป เพื่อจัดการกับน้ำตาลนั้น ส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลงอย่างรวดเร็วเช่นกัน ความผันผวนของระดับน้ำตาลในเลือดที่รุนแรงเช่นนี้ถือเป็นความเครียดอย่างหนึ่งต่อร่างกาย มันจะกระตุ้นให้เกิดการอักเสบระดับต่ำทั่วร่างกาย และทำให้ผนังหลอดเลือดของคุณต้องรับแรงกดดันเพิ่มขึ้น เมื่อเวลาผ่านไป การอักเสบเรื้อรังที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในแต่ละวันจะเริ่มทำลายหลอดเลือดฝอยที่เล็กที่สุดในร่างกายของคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะส่งผลกระทบต่อการทำงานของระบบไหลเวียนโลหิตในสมองและขา เมื่อระบบไหลเวียนโลหิตฝอยในสมองได้รับความเสียหาย ก็จะเกิดอาการคิดช้า ความจำเสื่อม เมื่อระบบไหลเวียนโลหิตฝอยที่ขาไม่ดี ก็จะเพิ่มความเสี่ยงต่ออาการชา เป็นตะคริว และปัญหาการทรงตัว ขณะเดียวกัน เนื่องจากการนำกระแสประสาทต้องอาศัยการลำเลียงเลือดที่ดี สิ่งนี้จึงทำให้การส่งสัญญาณประสาทล่าช้าลงไปด้วย เรามาทำความรู้จักกับคุณลุงสมชายกันครับ ท่านเป็นพนักงานขับรถวัยเกษียณอายุ 72 ปี ในอดีตท่านชอบทานมันบดราดครีมจานใหญ่เป็นอาหารเย็นเป็นอย่างมาก เพราะรู้สึกว่ามันทั้งอร่อยและทำให้อิ่มท้อง แต่แล้วท่านก็ค่อยๆ สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในร่างกาย ตอนเช้าตื่นมา เท้าทั้งสองข้างมักจะรู้สึกชาและเย็น หัวเข่าก็มักจะรู้สึกตึงๆ ไม่สบายตัว เวลายืนก็รู้สึกไม่ค่อยมั่นคง โดยเฉพาะตอนขึ้นลงบันไดจะรู้สึกว่าต้องใช้แรงมากเป็นพิเศษ ตอนแรกท่านคิดว่าเป็นเพียง เพราะอายุมากขึ้น ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ต่อมาในการตรวจสุขภาพประจำปี แพทย์ได้ตรวจสอบรายละเอียดของอาหารที่ท่านรับประทาน และชี้ให้เห็นว่าการบริโภคมันฝรั่งที่มีดัชนีน้ำตาลสูงในปริมาณมากเป็นเวลานาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทานคู่กับครีมบ่อยๆ การผสมผสานนี้ได้ส่งผลให้การไหลเวียนโลหิตของท่านช้าลงอย่างละเอียดอ่อน และซ้ำเติมปฏิกิริยาการอักเสบในร่างกายให้รุนแรงขึ้น นี่ไม่ใช่แค่เป็นเรื่องแคลอรี่และคาร์โบไฮเดรตธรรมดา แต่เป็นข้อบกพร่องทางโภชนาการของมันฝรั่งขาวเอง เมื่อมันมีสีอ่อน ก็หมายความว่าความสามารถในการต่อต้านความเครียดจากออกซิเดชันและความเสียหายของเซลล์นั้นค่อนข้างต่ำ ดังนั้น ครั้งต่อไปที่คุณจะรับประทานมันฝรั่งขาวในปริมาณมากๆ โปรดลองคิดสักนิดว่านี่กำลังบั่นทอนขาของฉันอย่างเงียบๆ หรือกำลังเสริมสร้างความแข็งแรงให้มันกันแน่ ผักชนิดที่ 2 ที่ควรหลีกเลี่ยง พืชตระกูลมะเขือ ตัวกระตุ้นข้อต่อที่ซ่อนอยู่ ต่อไปเราจะพูดถึงผักอีกประเภทหนึ่ง ที่มีชื่อเสียงในทางที่ดีในหมู่ผู้สูงวัย แต่อาจจะกระตุ้นข้อต่อและระบบประสาทได้ นั่นคือพืชตระกูลมะเขือ Nightshade Plants โดยตัวแทนที่ชัดเจนคือมะเขือยาว มะเขือยาวจัดอยู่ในพืชตระกูลมะเขือสำหรับผู้ใหญ่วัย 60 ปีขึ้นไปจำนวนมาก เมื่ออายุเพิ่มขึ้น ร่างกายจะตอบสนองต่ออาหารบางชนิดได้ไวขึ้น โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาข้ออักเสบ ข้อติดแข็ง หรืออาการปวดเส้นประสาทอยู่แล้ว นอกจากมะเขือยาวแล้ว สมาชิกในตระกูลมะเขือที่พบได้บ่อย ยังรวมถึงมันฝรั่งขาวที่เราเพิ่งพูดถึงไป รวมถึงพริกหยวกและมะเขือเทศด้วย แน่นอนว่าต้องขอย้ำว่ามีหลายคนที่ไม่มีปัญหากับพืชตระกูลมะเขือเลย และสามารถรับประทานได้อย่างปกติ แต่หากคุณมีปัญหาเกี่ยวกับข้อต่อ ก็จำเป็นต้องเข้าใจหลักการเบื้องหลังของมัน พืชตระกูลนี้จะใช้สารธรรมชาติที่เรียกว่าโซลานีนเป็นกลไกป้องกันตัวเพื่อขับไล่แมลงและสัตว์ แต่สำหรับคนบางกลุ่มที่ร่างกายไวต่อสารนี้ สารดังกล่าวอาจไปกระตุ้นร่างกายของคุณ โดยเฉพาะบริเวณข้อต่อที่มีความเสี่ยงอยู่แล้ว เช่น หลังส่วนล่าง สะโพก และหัวเข่า ผลกระทบเหล่านี้ในผู้สูงอายุมักต้องใช้เวลานานกว่าจะแสดงออกมา มันไม่ใช่อาการเฉียบพลันรุนแรง แต่เป็นการสึกหรอที่สะสมไปเรื่อยๆ การอักเสบระดับต่ำที่เกิดจากโซลานีนจะคงอยู่ในหลอดเลือด กล้ามเนื้อ เส้นประสาท และข้อต่อของคุณทำให้คุณรู้สึกว่าข้อบวมในตอนเช้า ขาหนักอึ่ง การขึ้นลงบันไดต้องใช้แรงมากขึ้น และร่างกายรู้สึกแข็งทื่อไม่ยืดหยุ่น นอกจากนี้โซลานีนยังอาจจดความเร็วในการส่งคำสั่งจากสมองไปยังขา ซึ่งจะเพิ่มความเสี่ยงในการสะดุดล้มทำให้การตอบสนองช้าลง และการทรงตัวแย่ลง นี่ไม่ใช่แค่ปัญหาทางกายภาพเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบต่ออารมณ์ด้วย คุณอาจจะเริ่มหลีกเลี่ยงการขึ้นลงบันได หรือแม้กระทั่งไม่กล้าไปร่วมงานสังสรรค์ เพราะกังวลว่าสภาพร่างกายจะไม่เอื้ออำนวย ข่าวดีก็คือปัญหานี้สามารถพิสูจน์ได้ หากคุณสงสัยว่าอาการปวดข้อของคุณเกี่ยวข้องกับพืชตระกูลมะเขือหรือไม่ คุณสามารถลองใช้วิธีการทดสอบง่ายๆ คือ งดรับประทานมะเขือยาว มันฝรั่งพริกหยวก และผักในตระกูลนี้ชั่วคราว เป็นเวลา 2-3 สัปดาห์ แล้วสังเกตการเปลี่ยนแปลงของร่างกายและอารมณ์อย่างละเอียด หากคุณพบว่าอาการข้อติดแข็งลดลง ร่างกายมีชีวิตชีวาขึ้น และการทรงตัวดีขึ้น ก็เป็นไปได้มากกว่าคุณได้ค้นพบ และกำจัดปัจจัยกระตุ้นที่ส่งผลต่อสุขภาพของคุณแล้ว ผักชนิดที่ 3 ที่ควรหลีกเลี่ยง พริกหยวกเขียว ตัวก่อกวนลำไส้ที่มีเลคติน ต่อไปเป็นผักอีกชนิดหนึ่งในตระกูลมะเขือ แม้ว่าภายนอกจะดูดีต่อสุขภาพ แต่อาจกำลังบั่นทอนพลังงานของคุณโดยไม่รู้ตัว นั่นคือ พริกหยวก นี่ไม่ใช่การห้ามทานโดยสิ้นเชิง แต่เป็นการเลือกอย่างชาญฉลาด พริกหยวกเขียว โดยเฉพาะพริกที่ยังไม่สุกเต็มที่อาจสร้างปัญหาให้กับผู้สูงวัยบางกลุ่ม โดยเฉพาะผู้ที่มีอาการปวดเส้นประสาท ไม่สบายท้อง หรือปวดข้อ สาเหตุคืออะไร กุญแจสำคัญอยู่ที่สารที่เรียกว่าเลคตินเลคตินพืชใช้สารนี้เพื่อป้องกันตัวเองจากสัตว์และแมง แต่เมื่อเข้าสู่ร่างกายมนุษย์ อาจก่อให้เกิดความเสียหายเล็กน้อยต่อคนบางกลุ่ม โดยเฉพาะในร่างกายที่เริ่มเสื่อมสภาพลง มันจะไปกระตุ้นผนังลำไส้ ขัดขวางการดูดซึมสารอาหารบางชนิด และอาจทำให้เกิดรอยแยกเล็ก ๆ ที่ผนังลำไส้ ทำให้สารที่ไม่พึงประสงค์บางอย่างเล็ดลอดเข้าสู่กระแสเลือดของคุณได้ สภาวะนี้บางครั้งเรียกว่า ภาวะลำไส้รั่ว leaky gut syndrome ซึ่งจะกระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาการอักเสบโดยเฉพาะที่ข้อต่อและเส้นประสาท และทำให้เกิดการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันเล็กน้อย สิ่งที่น่ากังวลจริง ๆ คือ พริกหยวกสีแดง สีเหลือง หรือสีส้มที่ยังไม่สุก ซึ่งก็คือพริกหยวกเขียว นั่นเอง ในสภาพที่ยังไม่สุก จะมีปริมาณเลคตินสูงกว่า ซึ่งอาจเป็นอันตรายมากกว่า และไม่สามารถให้การป้องกันจากสารต้านอนุมูลอิสระในระดับเดียวกันได้ แต่เมื่อมันสุกเต็มที่และเปลี่ยนเป็นพริกหยวกสีแดงหรือสีเหลือง ปริมาณเลคตินจะลดลงอย่างมาก ในขณะเดียวกันก็จะอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระอย่างวิตามินซีและเบต้าแคโรทีน ซึ่งจะอ่อนโยนต่อร่างกายและมีคุณค่าทางโภชนาการสูงกว่า ดังนั้น บทเรียนที่ได้คือ ไม่ใช่การหวาดกลัวอาหาร แต่เป็นการทำความเข้าใจว่าร่างกายของคุณย่อย และดูดซึมมันอย่างไร หากคุณเป็นคนที่ไวต่อพืชตระกูลมะเขือ การเลือกพริกหยวกสีส้ม สีเหลือง และสีแดงที่สุกเต็มที่จึงเป็นทางเลือกที่ชาญฉลาดกว่าพริกหยวกเขียวมาก ตอนนี้เรามาพูดถึงสุดยอดผักที่ควรทานให้มากขึ้นกันบ้างครับ ผักชนิดที่ 1 ที่ควรทานให้มากขึ้น แครอทผู้พิทักษ์สายตาและระบบประสาท ตอนนี้เรามาเปลี่ยนเรื่องมาคุยกันถึงผักชนิดหนึ่งในครัวของคุณที่อาจถูกประเมินค่าต่ำเกินไปอย่างมาก นั่นคือแครอทหลายคนมองว่ามันเป็นแค่เครื่องเคียงที่สะดวกและมีสีสันสวยงาม แต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่อาจมองข้ามไป คือ แครอทเป็นอาหารเชิงหน้าที่ functional food ที่ทรงพลังอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงวัยที่ต้องการรักษาสติปัญญา ความแข็งแรงของขา และสายตาที่เฉียบคม ทำไมล่ะ เพราะเบต้าแคโรทีนที่อุดมสมบูรณ์ ในแครท่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลัง ซึ่งร่างกายของคุณสามารถเปลี่ยนเป็นวิตามิน A ได้ วิตามิน A มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการรักษาสายตาให้แข็งแรง โดยเฉพาะในสภาพแวดล้อมที่มีแสงน้อย เมื่ออายุมากขึ้น เราจะมีความเสี่ยงต่อโรคจอประสาทตาเสื่อม macular degeneration มากขึ้น ซึ่งเป็นโรคที่ทำลายการมองเห็นส่วนกลางของจอประสาทตา และการได้รับวิตามินเออย่างเพียง พอจะช่วยชะลอการเสื่อมของสายตาได้ ไม่เพียงเท่านั้น สารต้านอนุมูลอิสระ ในแครทยังช่วยต่อสู้กับความเครียดจากออกซิเดชัน ซึ่งเป็นความเครียดที่ทำลายหลอดเลือดฝอยและเส้นประสาททั่วร่างกายของเรา การปกป้องระบบที่ละเอียดอ่อนเหล่านี้ จะทำให้การส่งสัญญาณระหว่างสมองและกล้ามเนื้อ เป็นไปอย่างราบรื่นขึ้น ซึ่งจะช่วยเพิ่มการประสานงานของร่างกาย ลดความเสี่ยงในการสะดุดหรือเสียการทรงตัว เมื่อระบบประสาทของคุณอยู่ในสภาพดี การก้าวเดินของคุณจะมั่นคงยิ่งขึ้น เมื่อต้องเผชิญกับทางลาด บันได หรือพื้นผิวที่ไม่เรียบทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น ขณะเดียวกัน วิตามินเอยังช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของคุณ ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งหลังอายุ 60 ปี เนื่องจากระบบป้องกันตามธรรมชาติของร่างกาย จะเริ่มอ่อนแอข่าวดีก็คือ ครอทมีจำหน่ายตลอดทั้งปี ราคาสมเหตุสมผล และเก็บรักษาง่าย คุณไม่จำเป็นต้องหาซื้อซูเปอร์ฟู้ดนำเข้าราคาแพง เพียงแค่เลือกผักพื้นฐานที่ชาญฉลาดก็เพียงพอแล้ว และครอทอก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุด ผักชนิดที่ 2 ที่ควรทานให้มากขึ้น บรอกโคลี ขุมพลังต้านการอักเสบ และเสริมสร้างกระดูก ตอนนี้เรามาพูดถึงหนึ่งในผักที่ดีที่สุดสำหรับการชะลอวัยอย่างมีสุขภาพดี นั่นคือบรอกโคลี บรอกโคลีจัดอยู่ในกลุ่มผักตระกูลกะหล่ำ Cruciferous vegetable เหตุผลที่มันทรงพลังมากขนาดนี้ กุญแจสำคัญอยู่ที่สารประกอบธรรมชาติที่ชื่อว่าซัลโฟราเฟน ซัลโฟราเฟน ซัลโฟราเฟน ช่วยบำรุงสุขภาพหัวใจและสมอง สามารถลดการอักเสบของเซลล์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และส่งเสริมการผลิตเอนไซม์ล้างพิษในตับของเรา ทำไมสิ่งนี้ถึงสำคัญ เพราะการอักเสบเรื้อรังคือศัตรูตัวฉกาจที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังโรคภัยไข้เจ็บของผู้สูงวัยจำนวนมาก เมื่ออายุมากขึ้น ความดันโลหิต ความจำ อาการข้อติดแข็ง และความเหนื่อยล้าของกล้ามเนื้อ ล้วนได้รับผลกระทบจากมัน และซัลโฟราเฟน ก็สามารถช่วยเรายับยั้งปฏิกิริยาการอักเสบเหล่านี้จากภายใน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหาย สรรพคุณของบรอกโคลีนั้น ตรงกันข้ามกับมันฝรั่งขาวที่เพิ่มระดับน้ำตาลในเลือด และขัดขวางการไหลเวียนโลหิตโดยสิ้นเชิง บรอกโคลีช่วยรักษาสภาพแวดล้อมภายในร่างกายให้คงที่ นอกจากนี้ บรอกโคลียังอุดมไปด้วยใยอาหาร แคลเซียม และวิตามินเค ซึ่งสารอาหารเหล่านี้ทำงานร่วมกันเพื่อส่งเสริมการย่อยอาหาร รักษาความยืดหยุ่นของหลอดเลือดแดง และเสริมสร้างกระดูกของเราให้แข็งแรง ยังจำเรื่องราวของคุณลุงสมชายได้ไหมครับ ต่อมาท่านได้ทำการเปลี่ยนแปลงง่ายๆ โดยเปลี่ยนจากมันบดในมื้อเย็นเป็นบรอกโคลปรุงสุกหนึ่งถ้วยแทน ตอนแรกท่านก็ไม่แน่ใจ ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้น แต่เพียงแค่2 สัปดาห์ ท่านรู้สึกว่ามีเรี่ยวแรงมากขึ้นตลอดทั้งวัน อาการบวมที่ขาลดลง และรู้สึกว่าหัวเข่ามั่นคงขึ้น นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งที่ผักที่เหมาะสมสามารถมอบให้ได้ ผักชนิดที่ 3 ที่ควรทานให้มากขึ้น ผักโขม ตัวช่วยเสริมพลังงานและการไหลเวียนโลหิต สุดท้ายนี้ขอแนะนำสุดยอดผักใบเขียวที่จะช่วยให้ขาของคุณเบาสบาย เพิ่มประสิทธิภาพการมองเห็น และบำรุงสมองของคุณ นั่นคือ ผักโขม คุณอาจจะทราบว่ามันดีต่อสุขภาพ แต่สำหรับผู้สูงวัย 60 ปีขึ้นไป ผักโขมไม่ได้เป็นแค่ผักที่ดีต่อสุขภาพเท่านั้น แต่ยังเป็นทางเลือกที่ชาญฉลาดอย่างยิ่ง เพราะผักโขมสามารถแก้ไขปัญหาหลัก 3 ประการที่มาพร้อมกับวัยได้อย่างสมบูรณ์แบบ ได้แก่ การตอบสนองของกล้ามเนื้อที่ช้าลง การไหลเวียนโลหิตไม่ดี และการเสื่อมถอยของสมอง เหตุผลที่ผักโขมมีประสิทธิภาพสูงขนาดนี้เป็นเพราะอุดมไปด้วยไนเตรตอินทรีย์ซึ่งเป็นสารที่พบได้ตามธรรมชาติในพืช สามารถช่วยขยายหลอดเลือดของเรา ส่งเสริมการไหลเวียนของโลหิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเพิ่มการไหลเวียนโลหิตไปยังสมองและขา เมื่อเลือดไหลเวียนได้ดี สมองและกล้ามเนื้อของเราก็จะได้รับออกซิเจนมากขึ้น ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น ตอบสนองได้เร็วขึ้น และมีสมาธิดีขึ้น การก้มในผู้สูงอายุ ส่วนใหญ่มักไม่ได้เกิดจากกล้ามเนื้อไม่แข็งแรงตั้งแต่แรก แต่เกิดจากความเร็วในการส่งสัญญาณจากสมองไปยังกล้ามเนื้อช้าลง และผักโขมก็สามารถช่วยฟื้นฟูระบบนี้ได้ ในผักโขมยังอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลัง 2 ชนิด คือ ลูทีนลูไทและซีแซนทีนซีแอกซันทิน ซึ่งทำหน้าที่เหมือนแว่นกันแดดภายในร่างกาย ช่วยปกป้องสายตาของเรา สนับสนุนบริเวณจุดรับภาพแมคูลาที่อยู่ตรงกลางจอประสาทตา ทำให้คุณสามารถมองเห็นรายละเอียดของภาพได้ชัดเจน ขณะเดียวกัน ผักโขมยังให้วิตามินเค แมกนีเซียม และโฟเลตที่อุดมสมบูรณ์ สารอาหารเหล่านี้ทำงานร่วมกันเพื่อช่วยเสริมสร้างกระดูก รักษาอารมณ์ให้คงที่ และส่งเสริมสุขภาพของระบบประสาทโดยรวม ในมื้อกลางวันของคุณลุงสมชาย ท่านก็ได้เพิ่มผักโขมและแครอทเข้าไปด้วย ท่านถึงกับบอกว่าตอนนี้ท่านไม่กลัวการขึ้นบันไดอีกต่อไปแล้ว นี่คือพลังของการตัดสินใจอย่างชาญฉลาดตามหลักวิทยาศาสตร์ เรามาสรุปกันหน่อยนะครับ ทุกครั้งที่คุณรับประทานอาหาร ก็เปรียบเสมือนการลงคะแนนให้กับชีวิตที่คุณต้องการ คุณจะลงคะแนนให้กับความแข็งแรง ความมีชีวิตชีวา และความเป็นอิสระ หรือจะลงคะแนนให้กับความอ่อนแอ การอักเสบ และความเสื่อมถอย ข่าวดีก็คือ คุณมีโอกาสที่จะลงคะแนนใหม่ได้ทุกวัน โปรดจำไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว ร่างกายของคุณกำลังเฝ้าดู สิ่งที่คุณมอบให้มันอยู่ตลอดเวลา ทุกการตัดสินใจที่ชาญฉลาดของคุณกำลังส่งข้อความที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังไปถึงมัน ตอนนี้ผมอยากจะถามคุณว่า วันนี้ผักชนิดไหนที่ทำให้คุณรู้สึกประหลาดใจมากที่สุดครับ โปรดแสดงความคิดเห็น บอกผมที่ด้านล่างนี้ ผมรออ่านความคิดเห็นของคุณอยู่นะครับ เอาล่ะครับสำหรับการแบ่งปันในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ หากเนื้อหาในวันนี้มีประโยชน์กับคุณโปรดกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ให้กับครอบครัว และเพื่อนๆที่คุณห่วงใยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ